สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ JT System Integrate นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว NoteBook HP Elite X2 นะครับ รุ่น 1011 นะครับ นะครับ NoteBook HP Elite X2 นะครับ ตัวนี้สเปคที่ให้มาคือ Core M4 นะครับ2 Core 4 Thread นะครับ เทียบเท่า Core i3 นะครับ แต่ว่า speed มันจะน้อยกว่านะครับ ส่วนแรมที่ให้มาจะเป็นแรม8 GB นะครับ DDR3L นะครับ bus 800 นะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับจะเป็น SSD นะครับ 128 GB ครับผมนะครับ ขนาดของตัวเจ้า HP Elite X2 นะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณ 1.7 ปอนด์นะครับ และขนาดของ HP Elite X2 ตัวนี้นะครับ ขนาดของมันอยู่ที่ 11.73 คูณ 7.58 คูณ 0.42 นิ้วนะครับ นะครับ ต่อมานะครับคือขนาดหน้าจอนะครับ หน้าจอจะขนาด 13 นิ้วนะครับ resolution ของมันคือ 1980 คูณ 1080 นะครับ หรือที่เรียกกันว่าคือ Full HD นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคือเรื่องแบตนะครับ ตัวนี้แบตจะมี 2 ก้อนนะครับ ก้อนแรกคือของส่วนหน้าจอนะครับ ส่วนที่ 2 คือส่วนคีย์บอร์ดนะครับ แบตตัวนี้ใช้เวลาชาร์จประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับ และใช้ได้ประมาณ 13-14 ชั่วโมงนะครับ แล้วแบตเตอรี่ไม่สามารถถอดออกได้ครับ ส่วนอะแดปเตอร์นะครับที่ใช้งานกับเจ้า HP Elite ตัวนี้นะครับ จะใช้ 19.5 โวลต์นะครับ 2.3 แอมป์นะครับ แล้วก็ 45 วัตต์นะครับ โดยจะมีปลั๊ก 3 หัวนะครับ เชื่อมต่อกับตัวอะแดปเตอร์ของมันนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องการถอดหน้าจอนะครับ เราสามารถถอดหน้าจอของ HP Elite ตัวนี้ได้นะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ ตรงกลางนะครับ 1 ปุ่มนะครับ กดไป 1 ที นี่นะครับ แล้วมันจะแยกการใช้งานนะครับ โดยเราสามารถ touch screen ที่หน้าจอตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ Keyboard ของ HP ตัวนี้ควบคู่ไปได้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูฐานของเจ้า HP Elite X2 ตัวนี้นะครับ ว่ามันให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ 1 USB 3.0 นะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จ USB 3.0 เครื่องอ่านสมาร์ทการ์ด 1 ช่องนะครับ ไมโครโฟน 1 ช่อง แล้วก็ตัวเชื่อมต่อหูฟัง 1 ช่องนะครับผม แล้วก็ DisplayPort ต่อจอนอก 1 ช่องครับ เอาละครับต่อมานะครับเราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้า HP Elite เนี่ยหน้าจอของมันเนี่ยมันมีอะไรต่อพ่วงกันมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลย1ครับตัวเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตนะครับจะมี3ช่องนะครับ ต่อมาคือ Micro SIM นะครับมี1ช่องรับรอง 4G นะครับ แล้วก็หูฟังไมโครโฟนนะครับมี1ช่องครับ แล้วก็ช่องอ่าน Micro SD นะครับ1ช่องครับผม แล้วเวลาเราใส่กลับนะครับ แล้วก็ มันจะมี3แง่มอยู่นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปตรงๆอย่างนี้ปุ๊บ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ ต่อมานะครับคือส่วนของปากกานะครับ มันจะอยู่ในหน้าจอของแท็บเล็ตนะครับ เราสามารถดึงมันออกมาได้อย่างนี้นะครับ และปากกาของมันต้องใช้เฉพาะรุ่นของมันโดยตรงนะครับ โดยการเราต้องลงติดตั้ง driver นะครับ ถึงจะใช้งานได้ครับผม ต่อมานะครับเราจะใช้เครื่องมือของปากกานะครับ การใช้ปากกาใช้ง่ายครับ โดยการเราจิ้มไปที่หน้าจอนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราจะ double click เรากด2ทีนะครับ จะขึ้นมา ส่วนเราจะใช้ปากการะบายสีนะครับ หรือวาดภาพนะครับ
ต่างได้นะครับ ใช้ในงานออกแบบ เพราะว่าใช้ปากกาเนี่ยมัน ไม่ใช่นักวาดครับผม
เครื่องมือการใช้ปากกานะครับ เราจะวาดรูปก็ได้นี่ วาดรูป ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า HP Elite X2 ตัวนี้นะครับ ทางเราเปิดขายในราคา 6,900 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางข้างล่างนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปของเครื่องตัวไหนนะครับ ติดตามชมได้ในเร็วๆนี้ครับ
สวัสดีครับได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ